คู่นี้มุ้งมิ้งตลอด เผยโมเมนต์ล่าสุดหวานรับเดือนสิงหา หวานไม่มีแผ่วจริงๆ สำหรับโมเมนต์หวานๆของพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์กับแฟนสาวเฟย์ พรปวีณ์ หรือเฟย์ FFK ที่หลังประกาศยืนยันสถานะคบหากัน ก็ขยันโพสต์โชว์โมเมนต์ฟินๆ ลงโซเชียลเรื่อยๆ โดยโมเมนต์ล่าสุดที่บอย ปกรณ์โพสต์ลงอินสตาแกรมกับภาพในมือกำลังถือรูปถ่ายบอยเฟย์ในแอคชั่นน่ารักถึง 4 ช็อต ด้านเฟย์ที่ยืนอยู่ด้านหลังพร้อมกับรอยยิ้มหวานๆ และแคปชั่นที่บอย ปกรณ์เขียนไว้ว่า กรกฎาก็อยากให้เธอมากรักกะเรา อิอิ สิงหาแล้วทำไม ใครแคร์ พวกเธอคนดีที่ไหน EP 0 มาแล้ว ไปดูกัน สับตะไคร้ใส่กระดิ่งด้วยนะ